เพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งถือว่าเป็นแมลงศัตรูพืชที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งทำให้ผลผลิตของเราเสียหาย การกำจัดเพลี้ยไฟและเพลี้ยแป้งเราอาจจะต้องใช้เคมี แต่ในวันนี้เราจะมานำเสนอสูตรที่เป็นอินทรีย์ เราทำขึ้นมาเองและสามารถที่จะใช้งานได้ผลจริง ขั้นตอนแรกให้เราตำพริกก่อนนะครับพริกที่เราใช้ก็จะใช้เป็นพริกแห้งครึ่งกิโล คุณสมบัติของพริกนะครับจะเป็นอันตรายต่อระบบผิวหนังของพวกเพลี้ยชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟหรือเพลี้ยแป้งก็ตาม หลังจากที่เราตำพริกเสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำมาเทใส่ในภาชนะหมักไว้ก่อน ต่อไปเราก็จะทุบข่าแก่นะครับ ตัวข่าแก่ก็จะมีความเผ็ดร้อนมีน้ำมันหอมระเหยที่พวกเพลี้ยไม่ค่อยชอบ หลังจากที่เราทุบเสร็จแล้วเราก็นำมาใส่ในภาชนะหมัก จะใส่ปูนขาวลงไปใช้ 2 ขีด ตัวนี้จะไปเสริมประสิทธิภาพสารที่มีอยู่ในพริกกับข่า จากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไป 1 ลิตร ใช้ไม้คนนะครับ แล้วก็พยายามกดข่าแก่ลงไปให้จมน้ำต่อจากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วก็นำไปเก็บ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะหมักไว้เป็นเวลา 1 สัปดาห์ เก็บไว้ในที่ร่มอากาศถ่ายเทได้ดี เก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมด การนำไปใช้งานนะครับ เราจะนำเอาน้ำหมักไปละลายกับน้ำเปล่า จะใช้ 50 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่ม ฉีดพ่นในช่วงที่มีอากาศเย็น ใช้งานได้ทุกสัปดาห์ ใช้กับพืชได้ทุกชนิดทุกช่วงอายุการเจริญเติบโตด้วยสำหรับน้ำหมักสูตรนี้เราอาศัยคุณสมบัติที่มีอยู่ของวัตถุดิบจึงทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้งานได้ผลดี และยังมีวิธีการทำที่ง่ายวัตถุดิบก็หาได้ง่ายๆ ถือว่าเป็นการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ไม่มีสารตกค้าง ไม่เป็นพิษต่อผู้ใช้งานและก็ผู้บริโภคด้วย ลดต้นทุนในการทำการเกษตรได้อีกทางหนึ่งสูตรน้ำหมักสูตรนี้รับรองได้ผลดีแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอสูตรน็อคเพลี้ยไฟและเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งถือว่าเป็นแมลงศัตรูพืชที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเป็นแมลงศัตรูพืชที่พบค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับทำให้ผลผลิตของเราเสียหาย ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยการกำจัดเพลี้ยไฟและเพลี้ยแป้งเราอาจจะต้องใช้เคมี แต่ในวันนี้เราจะมานำเสนอสูตรที่เป็นอินทรีย์เราทำขึ้นมาเองและสามารถที่จะใช้งานได้ผลจริง สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับจะมีพริกแห้งครึ่งกิโลตัวนี้ยิ่งเผ็ดยิ่งดี แล้วก็จะมีข่าแก่ตัวนี้เราจะใช้ 2 ขีด ปูนขาว 2 ขีด แล้วก็น้ำ1 ลิตร ต่อจากนั้นก็จะมีภาชนะหมัก แล้วก็ครกเอาไว้ตำพริกสำหรับวิธีการทำนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราตำพริกก่อนนะครับพริกที่เราใช้ก็จะใช้เป็นพริกแห้งครึ่งกิโล เป็นพริกสายพันธุ์ไหนก็ได้ ยิ่งเผ็ดยิ่งดี คุณสมบัติของพริกนะครับจะมีความเผ็ดร้อน จะเป็นอันตรายต่อระบบผิวหนังของพวกเพลี้ยชนิดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟหรือเพลี้ยแป้งก็ตาม หลังจากที่เราตำพริกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะนำมาเทใส่ในภาชนะหมักไว้ก่อน ตัวพริกไม่จำเป็นต้องตำให้ละเอียดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทุบข่าแก่นะครับ ทุบให้แตกตัวข่าแก่ก็จะมีความเผ็ดร้อนมีน้ำมันหอมระเหยที่พวกเพลี้ยไม่ค่อยชอบ หลังจากที่เราทุบเสร็จแล้วเราก็นำมาใส่ในภาชนะหมัก จากนั้นเราก็จะใส่ปูนขาวลงไปนะครับ จะใช้ 2 ขีด ตัวนี้จะไปเสริมประสิทธิภาพของสารที่มีอยู่ในพริกกับข่านะครับ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำลงไป 1 ลิตร ใช้ไม้คนนะครับ แล้วก็พยายามกดข่าแก่ลงไปให้จมน้ำต่อจากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วก็นำไปเก็บ ถือว่าเสร็จขั้นตอนในการทำหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะหมักไว้เป็นเวลา 1 สัปดาห์ เก็บไว้ในที่ร่มอากาศถ่ายเทได้ดี ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องเปิดฝานะครับ หลังจากที่เราหมักเป็นเวลา 7 วันแล้ว เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย เก็บไว้ใช้งานได้จนกว่าจะหมด ครับตัวนี้ก็จะเป็นสูตรน้ำหมักน็อกเพลี้ยไฟและเพลี้ยแป้งหลังจากที่เราหมักเป็นเวลาครบกำหนดแล้วเราจะมาดูลักษณะของสีของน้ำนะครับซึ่งตัวนี้จะมีน้ำที่เป็นสีใสกลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นของข่าแก่แล้วก็พริกตัวปูนขาวเนี่ยเขาจะตกตะกอนนะครับตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าคุณสมบัติของปูนขาวจะมาอยู่ในน้ำอยู่แล้ว สำหรับรูปแบบการนำไปใช้งานนะครับเราจะนำเอาน้ำหมักไปละลายกับน้ำเปล่าเราจะใช้ 50 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรจากนั้นเราก็ปิดฝาเขย่าก่อนนำไปใช้งานครับสำหรับการใช้งานในวันนี้เราจะใช้กับพุทรานะครับซึ่งกำลังแตกยอดใหม่แล้วก็แตกดอกจะมีปัญหาในเรื่องของเพลี้ยไฟเข้าทำลายเป็นส่วนใหญ่ซึ่งในระยะนี้จะเป็นระยะที่สำคัญนะครับเราต้องดูแลเรื่องเพลี้ยไฟและเพลี้ยแป้งเป็นอย่างดีแล้วก็วิธีการใช้งานนะครับเราจะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มให้โดนทุกส่วนนะครับช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมในการฉีดพ่นนะครับเราควรที่จะฉีดพ่นในช่วงที่มีอากาศเย็นไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นก็ได้ใช้งานได้ทุกสัปดาห์ใช้กับพืชได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวต่างๆที่ประสบปัญหาในเรื่องของเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งเข้าไปทำลายรวมไปถึงพวกไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลไม้ยืนต้นชนิดต่างๆเราสามารถใช้ได้หมดทุกช่วงอายุการเจริญเติบโตด้วยข้อควรระวังในการใช้งานนะครับตัวนี้เป็นสารอินทรีย์ก็จริงแต่จะมีฤทธิ์ทำให้เกิดการระคายเคืองไม่ว่าจะเป็นตาผิวหนังพยายามอย่าให้โดนนะครับตัวนี้จะเกิดอาการแสบอาการคันแล้วก็ระคายเคืองสำหรับน้ำหมักสูตรนี้เราอาศัยคุณสมบัติที่มีอยู่ของวัตถุดิบนะครับจึงทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้งานได้ผลดีถือว่าเป็นการทำการเกษตรแบบอินทรีย์ไม่มีสารตกค้างไม่เป็นพิษต่อผู้ใช้งานและก็ผู้บริโภคด้วยเป็นการช่วยในเรื่องของการลดการพึ่งพาสารเคมีลงไปได้เป็นอย่างมากลดต้นทุนในการทำการเกษตรได้อีกทางหนึ่งขับไล่พวกแมลงปีกแข็งพวกผีเสื้อกลางคืนได้นะครับเพราะว่าเราอาศัยกลิ่นของข่าแก่ตัวนี้จะมีน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยขับไล่แมลงด้วยและยังมีวิธีการทำที่ง่ายวัตถุดิบก็หาได้ง่ายๆสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดทุกช่วงอายุการเจริญเติบโต ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับน้ำหมักสูตรนี้เราทำขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการกำจัดพวกแมลงศัตรูพืชในกลุ่มของเพลี้ยไฟกับเพลี้ยแป้งซึ่งจะประสบปัญหาในเรื่องของการกำจัดค่อนข้างที่จะยากสำหรับน้ำหมักสูตรนี้เราอาศัยคุณสมบัติที่มีอยู่ของวัตถุดิบนะครับจึงทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้งานได้ผลดีสูตรน้ำหมักสูตรนี้รับรองได้ผลดีแน่นอนครับ